สวัสดีเด็กๆ วันนี้ร้านพิซซ่าพิซซ่าเรียเปิดใหม่ให้บริการแล้วครับ เด็กๆ คนไหนชอบพิซซ่าหน้าอะไรบ้าง เข้าไปดูเมนูด้านในได้เลย รับรองอร่อยแน่นอน
อื้อหือ
<laughs> ว้าว ดูนี่สิพี่เอก
นั่นไง
ร้านเปิดใหม่
เออพี่เอกได้ข่าวมาว่าใน Robloxian ของเราเนี่ยตอนนี้มีร้านพิซซ่ามาเปิดใหม่ สุดยอดไปเลยอะเนี่ย
ใช่ เป็นร้านแบบสยองสยองนิดนึงนะพี่ฝนชอบมากๆเลยอะแต่ดูเหมือนว่า
อืม
เอ้ยพี่เอก พี่เอกมาดูเลยนี่สิ
ไหนอะ
พี่ฝนสังเกต โอ้ my god
เฮ้ยเมนูแปลกๆแฮะ
โอ้ my god พิซซ่าหน้ามนุษย์เหรอ โอ้โหนั่นไง
ไหน เออจริงด้วยเออ
เนี่ย พิซซ่าหน้ามนุษย์
And it went like this, say, oops, I got 99 problems singing bye bye bye. Hold up.
เฮ้ย ดูก่อนนะพี่เอก มันจะเริ่มมีกลิ่นทะแม่งทะแม่งแล้วล่ะ
นะ เขาเอาเนื้ออะไรมาทำเนี่ยเนื้อคนเปล่า
เขาเอาเนื้ออะไรมาทำเดี๋ยวขอสังเกตพิสูจน์กลิ่นก่อนจอร์จจัดการฟิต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  พี่หวานพี่เอกชักเริ่มไม่มั่นใจแล้วล่ะ ที่เนี่ยมันต้องมีอะไรทะแม่งทะแม่งแน่นอนเลยอ่ะ
เออ
มันจะต้องมีแบบรสชาติพิซซ่าใหม่ๆ ที่มันไม่ใช่พิซซ่าหน้าธรรมดา
พี่เอกมีความรู้สึกเหมือนกับว่ากลิ่นมันแปลกๆนะมันก็หอมดีนะแต่ว่ามันไม่มันรู้สึกยังไงไม่รู้
ก็เพราะว่ามันเป็นพิซซ่าหน้าคนยังไงเราพี่เอกเอ
อะไรเนี่ย
้ยเอายังไงดีล่ะ เดี๋ยวหาทางออกก่อนฮึบเฮ้ย
เฮ้ยตรงนี้มีเลือดด้วย
พี่เอก ออกไม่ได้
พี่ฝน ประตูตังไปหลังร้านมีเลือดอ่ะ
ฮะ มีเลือดเหรอแล้วเราจะเอายังไงกันดีอะ
เนี่ย เราต้องค่อยๆไปแหละ
ประตูทางออกก็ออกไม่ได้
นี่ไงมาดูนี่ดิ
อย่าบอกนะว่าเราจะต้องไปหลังร้านโอ้ my god
มาดูดินี่เห็นไหมเห็นหัวกะโหลกเปล่า
โอ้ my god เฮ้ยนั่นมันโอ้โหนั่นมันหัวใครกันอะ
โอ้โห มันต้องเป็นหัวคนแน่นอนไม่ใช่หัวลิง
โอ้ช่างน่าสงสารจังเลยว่าแต่เจ้าของร้านอยู่ไหนกันนะพี่เอก
เขาเขียนไว้ที่พื้นด้วยว่า turn back now กลับไปซะ
ก็อยากจะกลับไปอยู่หรอกนะแต่แบบประตูมันเปิดไม่ได้อะ
เราลองไปดูนี่ไงประตู exit
ประตูเปิดได้เหรอ
ไม่ได้อะโดนปิดเอาไว้อะ
เปิดได้ไหมโอ้สงสัยเราจะต้องเข้าไปข้างในแล้วล่ะ
พี่ฝนตรงนี้มีเหมือนเป็นลิฟต์ส่งของด้วยแหละ
กดสิรออะไร
กดเลยนะกดเลยนะ
กดแล้วเฮ้ยโอ้โอ้
โอ้ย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 
my god วิพี่เอกระวังให้ดีนะ
โอ้โห Welcome มายินดีต้อนรับอะไรเนี่ย Welcome to your room โอ้
โอ้ พี่ฝนไหนบอกว่าจะพามากินพิซซ่าอร่อยอร่อยไง
โห มาดูอะไรนี่ดิ
โอ้อะไรอ่ะพี่เอก
นี่ไงนี่ลูกค้าที่นั่งกินไปเมื่อกี้แน่เลยเนี่ย
<laughs> โอ้ my god เป็นชิ้นเลยอะทำไงอะ
เราต้องรีบไปกันแล้วเร็วไปไป
ไปเร็ว
โอ้โหดูข้างล่าง
โอ้ โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยใครตกลงไปแล้ว
ถ้าตกลงไปมันจะต้องสับเราเป็นชิ้นๆแน่นอน
โอ้โหดูดินี่มีกระดูกด้วยอ่ะ
เรียกเร็วเข้า
เปียกกำลังไปเอ้ยเอ้ยเอ้ย
อ้ายไม่
พี่เอกตก
พี่เอกอยู่ไหน
พี่เอกได้กระโดดใหม่
โอ้ โอ้เร็วเข้าเร็ว โหกระดูกแล้วก็เนื้อคน
โอเคมาแล้ว
เร็ว รีบไป โอ้ my god พี่เอกระวังให้ดีนะ
โห ขอวางกับดักไว้ด้วยอ่ะ
ตรงนี้มันมี
อ้าวฟิงตายซะแล้วอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันจะกระแทกเราเปล่ามันจะแคนนอนเราไหม
เราต้องค่อยๆไป เราต้องค่อยๆไป
ฮึบ ฮึบ
ใจเย็นนะทุกคน
โอเค เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยรอดเฮ้ยโหรอด
เอ้ยรอดเลย โหเขาบอก
รอดจนได้
พี่ฝนมาดูนี่ดิ
อะไรอะ
ที่พื้นเห็นเปล่า I can see you now
เห็น แล้ว ใครเห็นเราเหรอ
เออเขาบอกว่าเขาเห็นเราอยู่ตลอดเวลาเฮ้ย
เฮ้ย แสดงว่ามันต้องมีกล้องวงจรปิดแน่นอนเลยอะเฮ้ยอะไรอะ
ทำไมมันมืดอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรอะพี่เอก
เฮ้ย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 
เฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ยพ่อครัวโอ้ยโอ้
ฉันจะไล่จับพวกนายกิน
เออ พี่เอกโดนกัดไปอ่ะ
โอ้ พี่เอกพี่ฝนก็โดนกัดเหมือนกันเอาไงอะ
เราต้องวิ่งเราต้องวิ่งเราต้องจุกหลบให้ได้
เราต้องวิ่งเหรอโอ้
ไปแล้วพี่เอกไปแล้วกระโดดแล้วกระโดดกระโดด
my god โอ้ my god เดี๋ยวพี่เอกพี่ฝนมันมีทางตรงนี้นี่พิซซ่านำทาง
พิซซ่าทำอ่ะพี่เอกตาย
ใช่พิซซ่านำทาง
โทษ
เร็ว
แล้วไม่บอก
เฮ้ยมันมีแบบพิซซ่านำทางแล้วทุกคนโอ้โอ้จะถึงแล้วข้างหน้ามันมี
ไปได้ไหมอ่ะ
ไม่รอด เราไปผิดทางอะเมื่อกี้
พี่ เอกกำลังวิ่งพี่เอกกำลังวิ่ง
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ต้องรีบไปต้องรีบไป
จะทันไหมเนี่ย
พิซซ่ามันนำทางให้เรา
เฮ้ยมีรูพี่ฝนเฮ้ย
ใช่มันมีรูเดี๋ยวรอเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวพี่
แสดงว่า
เอกตกมาในท่อเร็ว
ผู้คนเหล่านี้ที่เขากลายเป็นพิซซ่าเขาจะต้องบอกทางออกให้เราแน่นอน
เอ้ย อะไรหล่นลงมาเนี่ยพี่ฝนเนาะ
พี่ฝนไง
มา อ้าวนี่น้ำอะไรเนี่ย
รีบโดดอึ๊บ
น่าจะเป็นพวกของเสีย
รีบโดดอึ๊บอึ๊บอึ๊บ
ใช่ไหม
นี่โอ้โห
เนี่ย มาถึงแล้วนี่ไง
นี่ไงล่ะเขากำลังบอกพวกเราว่าให้พวกนายออกไปจากที่นี่เร็วๆเพราะว่าแถวเนี้ยมันมีพิซซ่าหน้าคนที่ไอ้เจ้าพ่อครัวพวกนั้นอ่ะมันจับพวกฉันกินโอ้ my god เราต้องรีบไป
โอ้ ขอบคุณมากที่บอกทางเราไปกันดีกว่า
เร็ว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 
แล้วนายไม่มาเหรอ
เดี๋ยวฉันรอบอกทางเพื่อนๆเหล่านี้ก่อนละกัน
โอเคโอเคเดี๋ยวบอกคนข้างหลังด้วยนะ
ได้ ฮึบ เปียกตรงนี้มันมีท่อระบายน้ำ
มาแล้วพี่ฝน
ขึ้นไป โอ้ my god ฮูฮูฮูเฮ้ย
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย่เฮ้ยเห็นแล้ว
นี มาดูนี่ดิ
โอ้ยทำไงอะ
นี่ไงเขาอยู่ในกระจก
แสดงว่ามันต้องเป็นปีศาจเป็น demon แน่นอนเลยอะ
ไม่มีคนอยู่ข้างหลังแล้วนี่
เฮ้ยมันเป็น demon แน่นอนเลยอะพี่เอก
ทำไงดีอ่ะพี่ฝนมาดูตรงนี้ดิ
เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยโอ้เขาโดนจับมัดเอาไว้อะ
โหแต่ละคน
มันเป็นใยแมงมุมอะ
อะไรอ่ะ Don't touch the cobweb อย่าไปแตะต้องกับไอ้ใยแมงมุมตรงนี้เด็ดขาดเลยไม่งั้นเราจะตาย
โอ้ มันเป็นใยแมงมุมแม่ไม้ดำพี่หวนกระโดดให้ดีนะถ้าเราโดนมันแล้วก็เราอาจจะสะดุดล้มได้
อืม อืม โอ้ ยโอ้ยโอ้ยพี่เอกโดนกัด
ด้านไง พี่เอก
แล้วจะไปยังไงอะข้างหน้ามันมีแต่ใยแมงมุมอะ
โอ้โอ้ ต้องกระโดดได้ดีดิพี่เอก
ฮึบ พี่ก็กระโดดดีแล้วนะ
ฮึบฮึบ
แล้วใยแมงมุมมันก็ใสใช่ไหม
เฮ้ยเอาอีกแล้ว โห
ใยแมงมุมมันใสอะ
โดนหลายรอบมากเลยอะ
ตรงนี้ทำไงอะมีใยแมงมุมอยู่อะเราวิ่งโอ้ยตก
ฮึบ เปียกไปแล้วเหรอ
เออพี่เอกเดินผ่านใยแมงมุมที่เป็นตาข่ายแล้วมันหล่นลงมา
โอ้ยพี่เอกพี่ฝนยังไปไม่ถึงไหนเลย
นั่นแหละตรงนั้นแหละเดินไปเลย
ถึงไหนอะ ให้เดินไปเลยเหรอ
ใช่
เฮ้ย จะดีเหรอพี่ฝนเออน่าจอร์จไหนๆพี่เอกเขาก็กระโดดลงไปแล้วเราก็กระโดดตามลงไปก็แล้วกัน
ลงมาดีเนี่ยปุกปิกสั่นอยู่เนี่ย
ว้า ว
ปุกปิกตัวสั่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไงอะ
ข้างหน้าโอ้โหพี่ฝนนี่เรากลับทางเดิมไม่ได้เหรอ
ไม่ได้แล้วอะดิประตูมันปิดแล้วเราก็ขึ้นไปไม่ได้
อันนี้ทำไงอ่ะ
เราต้องกระโดดไปบนแผ่นหินนั่นหรือเปล่า
ต้องกระโดดหลบแผ่นหิน
โอ้เราต้องกระโดดหลบแผ่นหินนะ
ทำไงอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
โอ้ยเต็มตัว
โอ้ my god
โอ้
เฮ้ยเราต้องไปทีละคนแล้วล่ะ
ตัวแตกเอาเลยเอาเลยเอาเลย
เราต้องไปทีละคนแล้วล่ะอย่างนี้เอ้ยใครโดดมา
มีคนวิ่งตามไป
ใครโดดมา ออกไปก่อนเลยเพื่อน เพื่อนจะไปก่อนไหมถ้าเพื่อนไม่ไปก่อน เราอาจจะไม่มีคนได้รอดชีวิตกลับไปนั่นไง
งั้นเดี๋ยวพี่เอกจะไปรอบนี้นะ
ฮึบ
ฮึบ
ฮึบ ไปแล้ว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 เร็ว
ฮึบ ฮึบ ฮึบรอดแล้วโอ้โหเกือบนิดเดียวเอง
เฮ้ย รอดโหต่อหน้าต่อตาเลยอะดูดิเพื่อนเร็วเข้าเวลาไม่คอยท่าเราต้องรีบไป
โอเคโอเค
นี่ เฮ้ย
เดี๋ยวพี่เอกไปรอข้างหน้านะ
โหเกือบตก เกือบตกพี่เอกตรงนี้มันเป็นแบบ เป็นทางขึ้นด้านบนน่ะ น่าจะเป็นท่อส่งอะไรสักอย่างอะ
โหแล้วไปไงอะ ท่อส่งแก๊สเปล่า
น่าจะใช่นะ
โดดยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
เร็วเข้าเร็วเข้าก่อนที่เวลาจะหมด มัน
มีเวลาด้วยเหรอ
มีเวลาปิดร้านด้วยนะ
โอ้โหแล้วถ้าเขาปิดร้านเราทำไงอะเราก็ไม่ได้ออกอะเหรอ
เราก็ต้องตายอยู่ในนี้อะดิ ใช่แล้ว
เออเกือบไปแน่
หน้าพ่อหน้าแม่ก็จะไม่ได้เจอ
โอ้โห
ฮึบมาแล้วเบียกเร็ว
ทุกคนโดดระวังระวังนะ
เร็วเข้า
พี่เอกเวียนหัว
อีกนิดเดียวก็จะถึงแล้ว
อืม
มาแล้ว
กลัวตกอ่ะเฮ้ยนิดเดียวเองนิดเดียวเอง
ใจเย็นๆใจเย็นๆเร็ว
โอ้รอดแล้วรอดแล้วไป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 
เวลาจะหมดแล้วเฮ้ยข้างหน้าเป็นอะไรอะ เฮ้ย up up up
อะไรอ่ะ up up up
ให้เราขึ้นไปเหรอเฮ้ยมันหลอกเราหรือเปล่า
ใช่เขาให้ up เขาให้ up เราก็ up ไป
มันหลอกเราหรือเปล่า
มาแล้วพี่เอกกระโดดมาแล้ว
ไอเราก็เชื่อคนง่ายซะด้วยสิ <laughs> เราก็เชื่อคนง่ายซะด้วย
พี่เอกกระโดดมาแล้วเร็วทุกคนมาเร็ว ทุกคนตามมาทุกคนตามมาอ้าวพี่ฝนไปไหนแล้วเนี่ย
up แล้ว up
โหนี่ก็ไวแท้
ฮึบโอ้โหทำไงอะมีพิซซ่ามาคอยบอกทางเราอีกแล้วอะ
มีพิซซ่าเลยเขาบอกว่าอะไรอ่ะ เขาบอกว่าเขาอยู่ตรงนี้นี่ไงเขาเขียนไว้บนพื้นว่าเขาอยู่ตรงนี้
พิซซ่ามาคอยบอกทาง เขาน่าจะเป็นวิญญาณเหรอพี่เอก
พิซซ่า มาเขียนให้เราเหรอ
ใช่
อ๋อพวก
น่าจะเป็นวิญญาณอะ
คนที่ตายแล้วก็กลายเป็นเนื้อในพิซซ่าเนี่ยเหรอ
ใช่
เอ๊ะ
เอาไงดีอะ
ฝน
เราต้องเลือกหนทางที่เราต้องไปแล้วล่ะ
มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว เขามาอีกแล้ว
ใครมา
เขาโผล่มาอีกแล้ว
ใครมาเหรอเฮ้ยเฮ้ยใครมา
เดินมาสิ ทำไงดีอะ
เดี๋ยว โอ้มาแล้วไงมาแล้วนั่นไงรีบไปเหรอพี่เอกรีบไปเอ้
เอ้ยโอ้ย
ย
โดนจับกินน่ะเพื่อนจุกออกขวานี่
พี่เอกมันมีที่จุกใช่มันมีที่จุกนี่ไงเขากระโดดขึ้นมาบนนี้ไม่ได้
เอ้ยพี่เอกขึ้นมานี่แล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เฮ้ยมาเลยตก
เอ้ยอะไรอ่ะพี่ฝนข้างหน้าเป็นท่ออึบ ฮึบ ฮึบโอ้ยหล่น โหลึกด้วยอ่ะ
อึ๊บมาแล้วผ่าน
นี่เราอยู่ในร้านขายพิซซ่าจริงเหรอ
น่าจะอยู่ในร้านขายพิซซ่าแต่ว่ามันน่าจะเป็นโกดังอะไรสักอย่างที่มันหลอกพวกเราเข้ามาแล้วก็เอาพวกเราอะไปทำพิซซ่าขายอะดิ
โอ้โห อันนี้อะไรมีเลเซอร์ด้วยอ่ะ
โอ้ my god โอ้ my god
แล้วเขาก็ไล่ให้เรากลับอ่ะ
ฮึบ
ตรงนี้มีแสงพี่ฝน
ฮึบ ฮึบ
เอ้ยตรงแสงนี่โดนได้นะอ๋อ มันเป็นแสง
มันเป็นแสงจากท่อระบายน้ำด้านบนนะดิแสดงว่าใกล้จะหาทางออกได้แล้วล่ะ
มันไม่ใช่ อันนั้นมันท่อระบายอากาศเหมือนพัดลมเห็นเปล่า
เออท่อระบายอากาศฮึบ มาแล้ว
ฮึบฮึบมาเร็ว เขาจะให้เรากลับอย่างเดียวโอ้ยโอ้โหพี่ฝนกระแทกพี่เอกโอ้โห
อึ๊บ โอ้โห โอ้ my god
เฮ้ยดู ดิโอ้โหทรมานน่ะ
โอ้ my god นี่มันทรมานมนุษย์ขนาดนี้เลยเหรอ
เออเขาบอกว่าให้เราหาคอบาร์หรือว่าชะแลงอ่ะ โหนี่ตายไปกี่คนแล้วเนี่ย
เฮ้ยเบียร์พี่ฝนเจอแล้ว
เจอชะแลงแล้วใช่ไหม
ใช่เจอแล้ว
เราต้องเอาชะแลงไป
ต้องหยิบมาเราขอโทษนะเอาโหสิกรรมให้เราด้วยนะ
แล้วก็เอาชะแลงไปไหนอ่ะ
เราก็อยากจะพาพวกนายออกไปจากที่นี่เหมือนกันแต่ว่า
พี่ฝนมางัดประตูเร็ว
แฉลงหายไปไหน
อ้าวก็มันอยู่กับที่ฝนไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
เฮ้ย ไม่เอาเราต้องช่วยกันงัด
นี่งัดแล้วงัดแล้วงัดงัดงัดน่
ฮึบไม
ี่
ฮึบผ่านไปแล้ว
โอเคมาเร็ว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 
เราเพื่อนเร็วเพื่อนมา
เฮ้ย มีปุ่มอะไรอีกแล้วพี่ฝน
เพื่อนมาเดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บนึง กอด
กด
ลอยไปแล้ว
อ้าวอันนี้ขึ้น อันนี้ขึ้น
แสดงว่าเรากำลังจะได้ออกไปจากที่นี่แล้วล่ะ
อ้าวฟิงจม
พี่หวานวันนี้เราจะได้เจอหน้าพ่อแม่อีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าฉันก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะจอร์จแต่วันนี้เราจะต้องร่วมสู้ด้วยกันล่ะ
ไม่ต้อง
ถ้าเราร่วมสู้ด้วยกัน เราจะสามารถออกไปได้
ไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวปุ๊กปิ๊กจะช่วยเหลือพวกเราเอง
เหงา
<laughs>
มาแล้ว
โอ้อันนี้ยากเหมือนกันวิ่งเลยแล้วกัน
โอ้ไม่ทันแล้วพี่เอก
ตายอ่ะ
ทันไหม
ไม่ทัน
ฮึบว้าโอ้ไม่ทันเหมือนกันน่ะ
ต้องทำไงดีอะ
เราจะต้องแบบ
ต้องมีจังหวะแน่หนึ่ง
ใช่ต้องมีจังหวะ ไป ฮึบ
โอ้โหนิดเดียวอ่ะ
ไป มานิดเดียวแท้ๆเลย โห โห โอ้โห
โอ้โหนิดนึงนิดนึง
ไม่รอดแน่เลยอ่ะคราวนี้ไอ้แท่นเนี้ย
ฟึบ ไปแล้ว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 โอ้โห โอ้
โหมันร้ายกาจมากเลยอ่ะมันตุ้มทีเดียวเลยพี่ฝนตายเลยอ่ะ
พี่ฝนต้องยืนใกล้ๆก่อนไป
ยิงใกล้ๆกว่านี้นะฮึบอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ตุ้มไปแล้ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มาเร็วเพื่อน
นี่ข้างหน้าเป็นห้องครัวแล้วดูดิ
เพื่อนมีวงแหวนเวทมาด้วย
ฮะ ข้างหน้าเป็นห้องครัวแล้วพี่ฝนมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ห้องครัวโอ้โห
นี่ห้องครัวอะไร
เฮ้ยพี่เอกพี่ฝนคิดว่า
โอ้ยนั่นไง นี่ไง
ตรงนี้มันไม่ใช่ห้องครัวธรรมดานะ
นี่ดู
มันน่าจะเป็นห้องบดเนื้อเอาแล้วเพื่อนโดดลงไปทำไม
พี่ฝนมาตรงนี้ดิตรงพี่เอกยืนเนี่ยดูข้างบนดิ
โอ้ my god
เห็นป่ะ
โอ้ my god เนี่ยมัน
นี่คือ
โอ้โห
คนที่ถูกจับมาน่ะ
เราจะเป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่า
ไม่น่ามั้งเราไปกันเถอะ
เฮ้ยเรารีบไปกันเถอะ
ฟึบเอ้า
ฮึบ
โดดไม่ถึง
เฮ้ยทางไหนต่อเฮ้ยเพื่อนตกลงไปแล้ว
มาพี่เอกกระโดดให้ถึงละฮึบ
ห้ามหล่นนะพี่เอกหล่นลงไปแล้วเราจะต้องแบบต้องพลีชีพอะ
ใช่เราจะตายทันที
โอ้ my god พี่เอกเดี๋ยวก่อนแล้วเราจะไปยังไงอะ
เฮ้ยเกือบไป
เฮ้ยโอ้ย
เป็นสายพาน เป็นสายพานเราต้องกระโดดไป
โอ้
ต้องกระโดดไปต้องกระโดดหลบหัวด้วยโอ้ย
โอ้ my god
ขอโทษนะทุกคน
พี่เอกพี่ฝนตกลงไป2 รอบแล้วอะ
พี่เอกก็ตกลงไปเหมือนกัน
พี่ฝนกลายเป็นเนื้อไอ้กับ
เอ้ย
แฮมเบอร์เกอร์พวกนั้นแล้ว
เอ้ยมาแล้วมาแล้วอีกนิดเดียวโอ้โห
ฮึบ
โหโอเค
ฮึบเราขอโทษนะพวกนายเราขอโทษจริงๆเราขอโทษ
โอ้โหดูดิ นะ
ฮึบ
โหดร้ายมากอ่ะ
เอ้ยโอ้ยถึง
เอ้า
โอ้ย จอร์จฉันพานายมาตกระกำลำบากฉันขอโทษด้วยนะไม่เป็นไรพี่ฝนจอร์จรักพี่ฝนกับพี่เอกมากนะ ยังไงก็อย่าไปเป็นเนื้อมนุษย์ไอ้กับร้านพิซซ่าพวกนี้ก็แล้วกัน
เราต้องรอดไปด้วยกัน
เออ เออ
มาใจเย็นใจเย็นอีกนิดนึงมา
เออ เออ
เอ้ย
เฮ้ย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 ใจหายใจคว่ำหมดเลย
มาเร็วมาเร็ว จะออกแล้วจะออกแล้วเร็ว อะไรอ่ะ
แล้วโอ้โห
ฮอปออนเราต้องขึ้นบนนี้เหรอ
เดี๋ยวนะ
จะดีเหรอ
พี่เอกมันเหมือนกับเครื่องทรมานสมัยก่อนเลยอะ
โอ้โหข้างล่าง
ที่เข้าไปแล้วอะมันจะบีบเลือดบีบเนื้อของเราอะ
พี่ฝน
ทำไงอะ
เดินมาอีกนิดนึง
ฮะ
เดินมาเดินมา
ฮะ ฮะ
มองข้างล่าง
โอ้ my god
ตายแน่นอน
เพื่อนไปแล้วเพื่อนขึ้นแล้ว
เพื่อนไปแล้วเราไง
ไม่รู้อะต้องตามเพื่อนไปอะดิ
เอาดิไปดิ
เพื่อนไปเลยเพื่อน
ไปดิ
เพื่อนไปเลยเพื่อน
ไปเลย
เพื่อนไป
ถ้าเพื่อนไม่ไปเราไปแล้วนะเย้เอ้ย
เพื่อน เพื่อน
เอ้ย
อะไรหรอ
เอ้ยพี่เอกโดนจับ
อะไร
พี่เอกโดนจับแล้วพี่เอกก็โดน
โดนจับ อ้า
ไอ
ย
้
เฮ้ยโอ้ยพี่เอก
อ้าวไม่ตาย เอาอ้าว
เฮ้ยมันเลื่อนหล่นลงมา
โอ้ลืมกระโดด
มันเลื่อนหล่นลงมาโอ้มันเปิดประตูมันเปิดประตู
โอ้โหเราต้องมากระโดดใหม่
เฮ้ยเฮ้ยพี่ฝนลงมาพอดีเลย กระโดดมากระโดดมาฮึบเย้
ฮึบ เฮ้ย
โอเคโอ้
โอเค
ตรงนี้ระวังให้ดีนะมันเป็นลาวา
โอ้โห อย่าบอกนะว่าเนี่ยมันเป็นร้านพิซซ่า
เฮ้ย มันเป็นหลังร้านแน่นอนเลยอะแล้วก็ไอ้หลังร้านพวกนี้มันจะต้องมีแบบ ธุรกิจมืดอะ
อันนี้มันเกินคำว่ามืดแล้วนะเนี่ย
ขึ้นทางไหนเนี่ย ฮึบโอ้ธุรกิจนรกโอ้ขึ้นไม่ได้ ฮึบได้แล้ว
โอเคต้องมาขึ้นฝั่งนี้นะ
โอ้โหทางก็แคบแคบ มาแล้ว
ฮึบ ทำไมอ่ะ
อุ้ยพี่เอกดูดิเฮ้ยมันไม่มีทางไปต่ออะเราจะต้องปีนกระแพงโอ้โหเพื่อนหล่นลงไปต่อหน้าต่อตาโอ้ my god
เอาเลยเอาเลย
เออ ฮึบ
ฮึบอ้าวไม่ได้แฮะ
ฮึบ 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 มาเร็วพี่เอก เพื่อนรออยู่
สู้ๆนะทุกคน
exit เร็วทางออก เร็วเข้า
เฮ้ยทำไมพี่เอกกระโดดไม่ไปอ่ะ
สุดๆสุดๆกระโดดไปสุดๆ
กระโดดฟุดๆอยากจะกระโดดขึ้นตรงนี้มากเลยอ่ะ
มาเร็วมาเร็วฮึบนิดเดียว เร็วเข้าพวกเราจะต้องฝ่าฟันออกไปด้วยกัน
มาแล้ว
เร็วเข้าพี่เอกเพื่อนๆรอกันนานแล้วนะ
รอแป๊บรอแป๊บ รอแป๊บหนึ่งนะ
นั่นเสียงใครอะ
เย่
เสียงกบน้อยเหรอใช่แล้ว
<laughs> เอาไปไปออกกันดีกว่า
เสียงน่ารักเชียวเฮ้ยพี่เอก
เราจะออกแล้วนะทุกคน
เราออกมาแล้ว
จริงเปล่า
จริงโอ้
โอ
ย้ โห
ย
โหร้านพิซซ่าร้านนี้วันหลังอย่าพาเข้ามาอีกนะร้านโฮมกลับบ้านกันเถอะ
โอ้
เร็วกลับบ้าน
ในที่สุดเราก็ได้กลับบ้านแล้วเย่เดี๋ยว
เฮ้ย
ขอถ่ายรูปเป็นที่ระทึกหน้าร้านพิซซ่าหน่อยดิ
โอ้ my god ร้านพิซซ่าเนื้อมนุษย์เดี๋ยวพวกเราจะถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะทุกคนเอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะมาร้านพิซซ่าแล้วก็อย่ามาร้านนี้นะแต่ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ของพี่ฝนแล้ว
แล้วก็พี่เอกนะครับ
ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะวันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะรักทุกคนนะคะบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายจ้า ต้องไม่มีรันโฮมนะตรงนี้เขาไปไหนกันไม่รู้อะ
โห ใช่ใช่เราต้องกลับบ้านเราต้องกลับบ้านพ่อแม่เราคอยอยู่
พี่ฝนทำไมมันมืดอะ
เฮ้ยเอาอีกแล้ว เฮ้ย
มีสไปซ์ตลอด เฮ้ยไม้แก้ว
อะไรอะไรอะไร
ไม้แก้วช่วยด้วย
อะไรมาเฮ้ยเฮ้ยอย่า
นี่ยังไม่จบอีกเหรอเนี่ย
เฮ้ยอย่า เฮ้ยเราต้องกลับบ้านเราต้องกลับบ้าน
เอ้ยเอ้ยพี่เอกโอ้ยโดนกัดอ่า
ไม่ โอ๊ ย เราจะได้ถึงบ้านไหมนี่ ผู้สายถ่ายรูปเป็นที่ระลึก เพียงที่เราวิ่งกลับบ้านพร้อมกันเลยเนี่ย
เราวิ่งพร้อมกันไอตัวนั้นมันวิ่งไปคนละทางอะเรายังโดนจับเลย
เฮ้ยมันหายไปแล้วเฮ้ยไอตัวนั้นมันหายไปแล้ว
เฮ้ยพี่ เอกวิ่งมาทางซ้ายสุดแล้วพี่เอกก็มาถึงแล้ว
เปียกพี่ฝนมาถึงบ้านแล้ว
เอ้ยเย้
เย้
เอ้ย โอ้
โอ้
ย
ยได้กลับบ้านสักที
นี่จบแล้วใช่ไหม
โอ้ย โอ้
โอ
ย
้
โอ้ย
ย
โอ้ยทำไมท้องฟ้ามันยังมืดครึ้มอยู่เลยอะ
โอ้เอาแล้วไม่เป็นไรยังไงก็ออกมาได้แล้ว
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย
โอ้โหพีคในพีค
โอ้โห โอ้โหมีพีคในพีคเลยอะโอเค เราก็ต้องลากันไปก่อนนะทุกคนวันนี้ต้องขอตัวลากันจริงๆแล้วจ้าอย่าลืมกลับบ้านด้วยนะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายจ้า
โอ้คิดถึงพ่อคิดถึงแม่เนาะ
อืม